สวัสดีครับ ผมลี ฐานัฐนะครับ ก็วันนี้แวะมาทำฟันที่ Bangkok Smile Dental Clinic นะครับ ก็ฟอกสีฟันระบบ Zoom ฮะก็ใช้เวลาแป๊บเดียวเอง จากที่ผมเคยได้ยินมาตลอดว่าการฟอกสีฟันนี่จะเสียวฟันมากเจ็บปวดรวดร้าวมาก แต่ว่าที่นี่ไม่มีความรู้สึกนั้นเลย ผมบอกเลยว่าหมอมือเบามาก แล้วก็เหตุผลที่เลือกมาทำที่นี่เพราะว่าใกล้ครับ ใกล้ที่ทำงานแล้วก็สะดวกในการเดินทางมากครับผมตั้งแต่เดินเข้ามาเลยพนักงานต้อนรับก็ดูแลเราอย่างดี แล้วก็เวลาเราถามอะไรเขาก็ตอบเราได้ทุกอย่างครับเขาดูแลเราเยอะมาก แล้วพอมาเจอคุณหมอ คุณหมอก็แนะนำทุกอย่างฮะขั้นตอนการทำงานของฟันเราหรือว่าทุกอย่างครับ กระบวนการการทำอย่างนั้นอย่างนี้ คุณหมอแนะนำทั้งหมดเลยครับผมสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสีฟันเหมือนผมนะครับ ผมก็แนะนำให้มาที่นี่เลย Bangkok Smile Dental Clinic นะฮะมาฟอกฟันระบบ Zoom กัน เราจะรู้ว่าใช้เวลาไม่นาน แล้วก็ไม่เสียวฟันด้วยครับ